โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Black Clover เนาะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาเนาะซึ่งมันผ่านมา 5 วันแล้วนะเอาตรงนะผมก็มีธุระนั่นก็คือไปทำบุญให้กับคุณปู่คุณย่านะครับก็เลยไม่มีเวลามาเปิดนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะถือว่าวันนี้ผมมีข้อสงสัยแล้วกันนะว่าการเปิดกาชาวันแรกกับเปรียบเทียบกับกาชาผ่านมา 5 วันแล้วโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมากน้อยต่างกันขนาดไหนนะคลิปที่ว่าเปิดวันแรกเนี่ยแบ็กแอตตานะผมก็เปิดช่วงวันแรกก็ได้มาก็แทบจะ2 ID เลยนะแต่ว่า มารอบนี้เป็นเจเมริโอนานะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าผ่านมา 5 วันแล้ว โอกาสที่เราจะได้เจเนี่ยมีโอกาสลดลงหรือไม่นะตลาดจะวายหรือไม่โอเคถือว่าเป็นข้อพิสูจน์เลยแล้วกันนะว่าเปิดก่อนกับเปิดหลังเนี่ยอันไหนดีกว่ากันหรือสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับไปครับ let's go เพชรเรามีอยู่ที่ 38,975 นะกับตัวอีก 26 ใบไป let's go นะโอเคเจเมเรโอนานะซึ่งเป็นตัวDefender นะครับสำหรับธาตุเขียวเนาะโอเคไปเริ่มตัวแรกฮึบไม่ลืมขอกด skip เลยละกันนะครับมึงแค่ roll แรกก็รู้เรื่องกันเลยนะไปครับอ่ะ20 ใบนะครับไป20 ใบอันนี้ไม่ลืมรอบที่ 2 ก็ 20 ใบนะครับอ่ะยังไม่ออกเลยสักครั้งนะคัมภีร์เวทสีม่วงนะโอเคไปประตูทองก็ประตูทองบ่อยมาตะลุงลืมตาหรือไม่ฮึบไม่ลืมนะจะเป็นจริงๆสำหรับเรื่องตลาดวายนะผมคิดว่าน่าจะมีส่วนนะสำหรับคนที่เปิดก่อนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่าคนที่เปิดทีหลังนะครับมิฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเราก็คงต้องแย่งกันเปิดโอเคโอ้โห ผมโอ้โหปวดหัวเลยวะอาจจะแบบว่าการันตี200ถึงจะได้นะสำหรับเจเมริโอนานะโอ้โห น่าจะเน่าจริงๆนะสำหรับตู้กาชาเฮ้ยเป็นไปได้ว่ะสำหรับการเปิดก่อนเปิดหลังมีส่วนมากๆนะในการเปิดนะเนี่ยถ้าเทียบกับรอบก่อนของแอสตานะครับก็คือประมาณสัก30 ใบเนี่ยน่าจะออกแล้วนะสำหรับสมุดเวทม่วงนะก็คือตัว SSR เนี่ยมันออกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวแอสตานะแต่เป็นตัวอื่นก็ออกมาให้เห็นแต่พอเป็นเจเมเรโอนาที่ผ่านมา 5 วันแล้วสำหรับตู้กาชาโอ้โห SSR ไม่ออกเลยนะตอนนี้เนี่ยรอบที่ 70 ใบนะครับคือรอบที่ 7 ไม่ออกอีกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์เลยแล้วกันว่าถ้าเปิดหลังจากตู้อัปเดตเนี่ยโอ้โห ผมว่าน่าจะเตรียมการันตีแน่ๆนะ มีแน่ๆโอเคประตูทองแทบจะทั้งหมดเลยนะโอเคออกแล้ว1เล่มนะรอบนี้ ผมคิดว่าก็น่าจะ เป็นสิงโตหรือเปล่าฮึบขอข้ามโอเค100 โลนะครับได้มา1ตัวนะสำหรับอาเจเมริโอนานะครับ ก็ตามนั้นนะครับ โอ้โหเละจริงนะเละแบบไม่มีอะไรกั้นไม่ใช่100 โลดิโอ้80โอเค80 80นี่จะได้ SSR มา1ตัวนะเชี่ยถือว่าเจ็บหนักอยู่นะ80 ใบ ได้มา 1 ตัวนะสำหรับ SSR โอเค รอบที่ 90 ใบมาอีก 1 ตัวนะครับ โอเค ขอข้ามไปเลยละกันฮึบอาเจไหมอาเจโอเคเป็นลิสนะครับ ไม่ใช่ลิสไลอาใช่ไหมไม่ใช่ลิสโอเคไป รอบที่ 100 นะครับ ไม่ใช่รอบที่ 100 ก็คือรอบที่ 10 นั่นเองไม่ลืมตาอีกแล้วนะสำหรับคุณปู่ของเรานะ ผมคิดว่าอาเจเมเรโอนาผมคิดว่าผมต้องเปิดทั้งหมดเลยหรือเปล่านะสลับเพชรที่ผมมีอยู่เนาะอ่ะมาฮึบอ่ะขอข้ามไปเลยแล้วกัน ไม่ออกเลยสลับ SSR นะโอเค รอบที่ 100โอเคใบที่ 120 นะครับโอเค ประตูมาฮึบขอข้ามมาเลย ไม่ออก
You just want to say, fuck you.
No โอ้โหหนักหน่วงนะ โอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วงเจงนะครับ มันเริ่มจะไม่แล้วว่า เฮ้ย ก่อนจะการันตีเนี่ย ผมขอสัก 1 ตัวได้ไหม อย่างน้อยก็เอาการ์ดของอาเจ้มาให้หน่อยนะสำหรับเมริโอนานะ แต่ตอนนี้เนี่ยได้มา 1 ตัว แต่ว่าการ์ดของอาเจ้เนี่ยไม่ออกนะ ฮึบ อ่ะปึ๊บ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค 2 ใบนะ โอเค 2 ใบ น่าจะเป็นการ์ดหรือไม่ โอเคกอร์ดอนฮึบ โอเค รุ่นพี่มา โอเค การ์ดมานะสำหรับการ์ดของอาเจเมเรโอนานะ โอเค ขออาเจอีกสัก 1 ตัวมาครับ เรียบร้อย มาทั้งการ์ด มาทั้งตัวละคร เฮ้ย ถือว่ามาว่ะสำหรับอาเจเมเรโอนานะ อีก 60 ครั้งนะครับ ก็จะได้การันตีของอาเจมานะ โอเค รอบนี้ฮึบไม่ออกนะสำหรับ SSR นะครับ แล้วตอนนี้เราจะได้อาเจมา 2 ตัวกับการ์ดอีก 1 ใบนะ โอเคสำหรับผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง แปลกๆว่ะ ตอนเปิดก่อนกับเปิดหลังเนี่ย เปิดตอนเข้าเนี่ย โอ้โห วันเข้าแรกๆนะ ผมรู้สึกว่ามีโอกาสได้ SSR มากกว่าเปิดที่หลังอีกนะ พอมาเปิดที่หลังรู้สึกว่าตัว SSR ตัวอื่นเนี่ยแทบจะไม่ออกเลยนะ ถ้าเทียบกับ ช่วงแรกๆที่กาชาเข้ามานะ โอ้โห ผมรู้สึกว่าน่าจะได้ดีกว่า โอเคไป อีกกี่รอบแล้วเราจะถึงการันตีนะครับ โอเคอีก30 ใบนะ เราจะได้การันตีแล้วนะสำหรับอาเจ้นะประตูทองมาขอข้ามเลยแล้วกันมาไหมไม่มานะ โอเคไปอีก20 ใบนะครับไป20 ใบ ขอสักอีก1ตัวนะสำหรับอาเจ้นะ ขอ1ตัวอีก1ตัวฮึบไม่มาตู้กาชาน่าจะวาย <laughs> 10 ใบนะครับ10 ใบแล้วก็รับการันตี ออกไหม มาแล้วมาแล้วขอไม่ออกโอเคขอข้ามเลย อาเจ้ ได้มาแล้วนะสำหรับการันตีนะครับโอเคโอเค100ไม่ใช่สิ200นะ ได้อาเจ้มา3ตัวนะครับแล้วก็การ์ดอีก1ใบเนาะ ถามว่าแตกต่างกันขนาดนั้นไหมสำหรับเปิดวันแรกกับเปิดผ่านมา5วัน ในความรู้สึกผมนะ โอ้โห ในความรู้สึกที่แบบว่า SSR เนี่ย วันแรกเนี่ยได้ง่ายกว่านะแต่พอมาเป็น5วัน หลัง ได้ยากกว่าอีกนะ ก็คือ SSR ตัวที่ไม่ใช่ตัวในตู้ ไม่ใช่ตัวเพิ่มเรทนะก็คือ เจ้าไรอาตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นเจ้าอาเจ้หมดเลยนะครับ โอเคก็ถือว่าผลประกอบการของเราเนาะ การ์ด1ใบกับอาเจ้อีก3ตัวนะครับ โอเคผมคิดว่าผมก็คงจะเปิดเท่านี้แล้วกันนะส่วนการอัพนะครับผมก็คงจะอัพไปเรื่อยๆนะสำหรับอาเจ้ของเรานะครับโอเคเพราะผมไม่ได้รีบอยู่แล้วนะเพราะว่าอาเจ้จะโหดก็นู่นเลยนะครับ น้องมิโมซ่านะ แล้วก็เจ้ายูโน่นะครับร่างพูดลมนะโอเค ถึงตอนนั้นอาเจ้ถึงจะแบบว่าเล่นทีมเขียวได้อย่างแบบเมามันนะสำหรับอาเจ้เมเลโอนานะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็มาเปิดกาชากันประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับอาเจ้ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์อีกหนึ่งอย่างนะครับว่า เปิดหลังเนี่ยตลาดวายนะครับ เละๆ ผมบอกเลยก็คงจะแบบว่านะถ้า ดวงไม่ดีผมคิดว่า SSR เนี่ยก็คงจะออกยากอยู่นะ หรือมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของใครของมันหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมรู้สึกว่า SSR ออกยากนะ ถ้าเทียบกับ เปิดวันแรกเนี่ยวันแรกโอ้โหตัวละครมันอัพเข้าตู้เยอะเยอะๆนะพอเปิดไปตัวละครก็คงจะทยอยออกทยอยออกหรือเปล่านะ ถ้า เป็นเอาตัวละครเข้าตู้นะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะโอเคสำหรับตู้กาชาเนาะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับเกม Black Clover เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม